นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ วันนี้เหมาะแก่การไหว้พระขอพรนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกเสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือดอเด็ก ตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสโบลสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำก็คือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขหนึ่งและเลขห้า Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่าฝันแล้วไม่ทำคือความฝัน ฝันแล้วลงมือทำคือแรงบันดาลใจ โอกาสจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ตัวของเรา ต้องเป็นคนที่สร้างโอกาสมันขึ้นมาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ